จะบอกว่าอยากให้ทุกคนอยู่ส่งเพราะว่าตอนแรกมีเรื่องอยากบอกพรุ่งนี้ แต่ว่าคิดว่าเอาไว้บอกวันนี้แล้วพรุ่งนี้เรามาจะได้คุยกันได้เยอะๆดีกว่า <laughs> แต่ว่าอะไรที่เกิดขึ้นย่อมเป็นเรื่องดีเสมอ แล้วก็เป็นเรื่องที่ผ่านการตัดสินใจมาเยอะอะไรอย่างนี้ก็เลยคิดว่าวันนี้อยากบอกทุกคนอะไรก็เลยอยากให้ทุกคนอยู่ด้วยกันโอเคไหมอยู่ที่สายอากาศยังชุดเดรสสีดำ <laughs> เราเล่นชุดเซมหนึ่งศูนย์หก มันไม่ใช่ <laughs> ไม่รู้ไม่บอก มันมีอยู่หนึ่งอย่างแหละที่เป็นความจริงที่เหลือ ขอตัวย่อเรื่องที่จะประกาศ อย่างงี้ <laughs> ไม่รู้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 อันนี้ไม่รู้จริงๆไม่รู้อะไรเลย สรุปประกาศออกมาว่าย้ายไปมาเลนะเนี่ย หรือไม่ก็ย้ายไป สี่สิบหก มีอยู่สักเรื่องแหละที่เป็นเรื่องจริง หรือไม่มีเลย เอ๊ะ ไม่รู้ทุกคนทุกคนอยากรู้ทุกคนต้องอยู่นะ เข้าใจไหม ไม่มีน้ำตา แล้วแต่ถ้าร้องไห้ ถ้ารู้สึกก็ร้อง ถ้าไม่รู้สึกก็ไม่ต้องร้อง แต่ว่าสิตาไม่ร้อง ไม่ร้องจะร้องทำไมไม่มีอะไรไม่ดีเลย ทุกอย่างที่เกิดขึ้นย่อมดีเสมอ งั้น spoil ไว้ว่าไม่ใช่งานนอก แล้วก็ไม่ใช่กัปตันค่ะ <laughs> ทุกคนทุกคนไม่ใช่แน่นอนคือแบบไม่มีทาง แต่ทุกคนสัญญานะ ถ้าแบบว่ารู้ไปทุกคนจะยินดีกับสิตา สัญญานะ สัญญานะ